อ๋อเด็ดล้วนเลยเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่เห็นนะ เอาล้วนเลย ยอดใหญ่เลยนะ
ยอดใหญ่เลยนี่นะกรอบ
ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงมันร้องอยู่ในโพรงครับมันอยู่ในโพรงครับ กลิ่นมันจะฉุนกว่าน้ำผึ้ง
โอ้โหยืนลำบาก
ส่วนมากจะได้แต่เม็ดมันนะ ครับวันนี้เดี๋ยวผมพาจะไปเก็บผักหวานป่านะครับเดี๋ยว นู้นแหละเห็นยอดเขาที่มันแดงๆนู้นบนยอดนู้น ต้นไม้แดงๆนะครับเป็นป่าเต็งรังครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปบนนู้นนะแห้งแล้งครับกันดารไม่มีน้ำแน่นอนต้องเตรียมน้ำขึ้นไปครับ ไปเก็บผักหวานป่าเมื่อวานผมไปลองคุยกับคนเจ้าถิ่นแล้วนะครับว่าผักหวานป่ามันออกไหมอะไรเงี้ย บอกมันแข็งหมดแล้วไฟไหม้มันแข็งหมดไม่มีหรอกเดี๋ยวลองผมลองไปดูครับ โอ้ เส้นทางครับก็ อย่างว่าแหละครับขึ้นเขาลงห้วยครับ มันเป็นเป็นเส้นทางหาหน่อไม้ครับ เจอรถหนึ่งคันครับ เรามาช้าเกินไป เราอาจจะโดนแย่งแล้วตอนเนี้ย เจอคนพอดี นู่น ได้มาโลนึง ได้มาโลนึงแล้วหมดแล้ว <laughs> ส่วน ไปผมอาจจะเหี้ยวพาไปดูต้นก็ยังดีวะ พาไปดูต้น ดินใหญ่ เก็บหมดแล้วเรียบร้อยผักหวาน ผมต้องซื้อ เออไปเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปดูต้นแป๊บนึงเดี๋ยวก็ลงแล้วครับ สภาพป่าครับเดินออกไป ตัวดำแน่นอนเพราะว่าเดินทู่กับ ต้นไม้ที่มันไฟไหม้ครับไฟป่า ของมันกินยาก หากินยากครับ กำละสิบบาทยี่สิบบาทโลเท่าไหร่วะโลร้อยห้าสิบได้ปะ ผักหวานโลเท่าไหร่ไม่รู้เจอดงผักหวานแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไฟไหม้หมดแล้ว ผมพาไปดูต้นครับ ไฟมันเพิ่งไหม้นะครับเราต้องมา หลังจากนี้สักอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็มาก่อนนะครับเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ไฟเผาแล้วมันจะแตก ผักหวานจะแตกมันไม่จริงครับเขาว่ามันแตกธรรมชาติของมันอยู่แล้วไฟไม่ต้องไหม้ก็แตกออกมา ไป พาไปดูต้นผักหวานใกล้ๆ จริงๆผมก็รู้แล้วว่ามันไม่มีเพราะว่าคนขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ผักหวาน ล้วนๆครับ ผักหวานทั้งนั้นครับตรงเนี้ยเพราะว่าเม็ดมันหล่นลงมานี่ เจอต้นใหญ่ครับ โอ้ย เหนื่อย อ่าที่จริงผมเคยมาถ่ายแล้วตรงเนี้ยครับ ถ้าจำก็ได้ลองกลับไปดูครับท่านผู้ชม อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเป็น ตอนเก็บเห็ดเพาะครับคือตรงเนี้ยคือดงเห็ดเพาะ ออกจากตรงนี้เป็นไร่ๆตันเลยครับ เห็ดเพาะล้วนๆผมก็เริ่มหาเป็นแล้วล่ะ ก็คุยกับดินนี่แหละเมื่อก่อนผมหาไม่เป็นผมก็เดินเดินไป เอ๊ะทำไมมันไม่เจอวะ ไม่ได้เลยวันนั้นวันแรกที่ผมมาน่ะปีที่สองผมมาอีกผมเห็นคนคุยอยู่ ใช้ช้อนแคะแคะแคะขูดก็ขูดลาบไปหมดเลยนะครับ ก็เลยหาเป็นละก็พอได้กินครับนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เสียนมันเขา เพราะว่าผมมาช้าแล้วไง คนก็เอาไปหมดละ เดี๋ยว ปีหน้ายังไงถ้าเกิดเป็นออกผมก็ต้องมาอีก เพราะเป็นวิถีชีวิตครับเพราะว่าไม่ได้มาตั้งใจมาถ่ายทำวิถีชีวิตคือต้องมาหาเอาไปกิน จริงๆแค่พอกินเราก็ซื้อกินก็ได้แต่ว่าช่วงช่วง ช่วงแรกมันจะแพงหน่อย สามร้อยบาท เราก็เราก็อยู่ใกล้บ้านผมอยู่ปาก ทางตีนเข้าตรงเนี้ย ผมก็มาห้าก็ไม่เห็นเป็นไรครับเติมน้ำมันมา สามสิบบาทครับ เติมน้ำมันมาก็ มาเอาไปกินมันก็ได้อยู่แล้วยังไงก็ได้ครับ นี่รอยอะไร มันรอยตัวนี้มันกินปวกครับ ที่ตัวนี้มันปะ เข้าไปกินปวก ไม่รู้ช่างมันเถอะ ไป กลับกันดีกว่า ไปหาริมริมไร่ก่อนที่ไฟมันยังไม่ไหม้ เพราะว่าผมจำได้ว่าไร่ผมมันมีต้นหนึ่งแล้วอีกต้นหนึ่งอะต้นใหญ่มากต้นสูงขนาดต้นเนี้ย พวกมันตัดโคนเลยเพื่อที่จะเอา แล้วมันก็ตายครับ ไอ้พวกนี้กินล้างผ่านใช้ไม่ได้ครับ ไม่เผื่อไว้ให้ถึงลูกถึงหลานจริงๆแล้ว เขาก็เป็นคนที่หากินอยู่กับป่านะครับ เขาลูกเขาก็ หาเป็นอยู่แล้วล่ะ สมมติเขามีลูกสามคนเนี่ยต้องมีคนหนึ่งที่ต้องหากินแบบเขาแล้วเขาไปฟันทิ้งโค่นทิ้งเนี่ย มันก็ ก็ไม่เหลือนะครับหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งโพรงครับโพรงที่เป็นต้นไม้เนี่ยมันจะมีโพรง มันเข้าไอ้พวก พวกตะกรวดมันเข้าไปอะ ไอ้พวกนี้โค่นเลยครับไม่สนใจมา แล้วตะกรวดตัวต่อไปรุ่นต่อไปมันก็จะเอาที่ไหนมาพักผ่อนเอามาเป็นที่หลบซ่อนเป็นที่ไข่ของมันล่ะ ไอ้นี่พวกนี้กินล้างผ่านใช้ไม่ได้ครับ มัน ไม่คิดอะอย่างมันไปเจอต้นอะไรนะต้นลิ้นจี่ป่า พวกเราฟังโอ้ลิ้นจี่ป่าต้นนั้นไอ้ไอ้นั่นโค่นไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะเลือกไว้ให้ลูกหลานดูบ้าง ลิ้นจี่ลิ้นจี่ป่าเป็นต้นยังไงก็ไม่รู้ ผมเคยเห็นแต่ แต่ลูกมันอะบักแงวที่ที่ว่า นี่ครับ ตัว ตัวนี้เป็นตัว ตุ่นครับตุ่น คุยตุ่นครับ น่าจะมีตัวอยู่ ยังมาอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นรอยเก้งครับรอยเก้ง นี่ครับรอยเก้ง รอยเก้งครับ สัตว์ป่าเยอะครับตรงนี้ทั้งเก้งทั้งเลียงผาเยอะแยะ ที่จริงก็ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและ และอะไรอะ และพวกเราเราที่เข้ามาในป่าเนี่ย มาหาของป่าก็ ตอบแทนด้วยการเผาทิ้งเลยครับพอหาติดก็เผาไฟทิ้งเลยนี่ หรือคือคนที่อยู่ในป่า <laughs> จริงๆจริงผมก็พกไฟแช็กเข้ามาในป่านะครับ เพราะว่าเวลาเข้าป่าเราก็ต้องมี โทรศัพท์ไฟแช็ก ป้องกันไว้เพื่อกันหลงครับแล้วมันมันไม่แน่ครับไปกลับกันดีกว่าพูดมากรำคาญ ครับสัตว์รอยสัตว์ป่านี่รอยไหม้ครับรอยยังเปียกอยู่ รอยเก้งครับนี่รอยเก้งเดินไปตรงไหนก็เจอครับเนี่ยรอยเก้งทั้งนั้นเลย นี่ครับรอยเก้งเนี่ย รอยเก้ง ผมพาไปดูรอยขี้มันนะครับนี่ครับขี้เป็นก้อนๆมันกินเมล็ดอะไรนะมามันก็ขี้นะครับก้อนเต็มเลย ครับ สัตว์ป่า จริงๆแล้วผมก็เป็นนักล่าอยู่ตัวยงเหมือนกันนะครับสมัยก่อนเดี๋ยวนี้เลิกแล้วครับ เปลี่ยนวิถีชีวิต คือจริงๆแล้ว จริงๆแล้วนะ ตอนที่ผมมาอยู่ป่าครั้งแรกเลยผมเป็นนักอนุรักษ์ผมอยากทำงาน อุทยานมาก นี่รอยเก้งเจออีกแล้ว ผมอยากผมดูทีวีไงเห็นเขาฝึกกันเพื่ออนุรักษ์ป่าแล้วผมรู้สึก ซาบซึ้งใจ พวกเขานี่รอยเก้งทั้งนั้นเลยรอยเก้ง รู้สึกแบบเห็นเขาลำบากอะครับ เขาอนุรักษ์ธรรมชาติของชาติไว้ผมก็อยากเป็นครับแต่ว่า พอมา ใช้ชีวิตจริงๆแล้ว ผมไม่ได้ไปสมัครงานที่นั่นหรอก แต่ว่า มันมีปัจจัยหลายๆอย่างครับคือการใช้ชีวิตดำรงชีวิตจริงของคนเราเนี่ย มันมีปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องคือเรื่องเงิน เรื่องเงินนะครับเจ้าหน้าที่เขาได้เงินน้อยมาก ผมไม่พอใช้แน่นอนอยู่ไม่ได้ ใช้เงินเยอะ สองวันหยุดครับวันหยุดเขาไม่มีความแน่นอนเลย มันจำเป็นครับคือวันหยุด ถ้าเราหยุดแน่นอนปุ๊บเราก็สามารถไปทำ ทำนู่นทำนี่ได้ ทำธุรกิจเสริมนะครับ แต่นี้เขาไม่สามารถทำได้เลยเขา จะโดนเรียกตัวไปออกหน่วยออกตรวจเมื่อไรก็ไม่รู้ออกวาซี่อะไรเขาเนี่ย มันก็ไม่ มันไม่เวลาไม่ลงตัวกับ กับไลฟ์สไตล์ผมว่างั้นเถอะ เนี่ยครับรอยสัตว์ป่า นี่ครับรอยมันกินเนี่ยเห็นไหม มันกินแล้วมันคายเม็ดออกมาเก้งครับนี่เป็นเก้งแน่นอน มันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมก็เลยไม่ได้ทำงานตรงนั้น เอาเป็นแค่แนวความคิดว่าอยากทำแค่นั้นเอง ก็จริงๆแล้วก็ถ้าเงินเดือนเยอะๆนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็คงจะอยู่ได้บางคนเขาก็ ที่เขาอยู่ได้เพราะว่าเขาอยู่ใกล้บ้านเขา ไม่ไม่ต้องใช้ รับผิดชอบอะไรมากมายแต่ไม่ใช่ว่าเขา ไม่เดือดร้อนนะเขาก็ต้องเขาเดือดร้อนเขามีหนี้ทุกคนเจ้าหน้าที่อุทยาน หน่วยงานเกี่ยวข้องก็น่าจะดูแลเขา สวัสดิภาพให้เขาให้ ดีมากกว่า นี้นะครับ บางหน่วยงานนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย น้อยครับแต่ว่า สวัสดิภาพเขาดีมาก ก็ นี่ครับเจออีกแล้ว รอย ไม่รู้รอยอะไร ดูครับ น่าจะเป็นไก่ไม่ไก่ก็เก้งหรืออะไรคุย หรือว่าเป็นตัวนิ่ม ช่างเถอะ จริงๆผมก็มีความผิดนะเนี่ยนี่ ตุนทั้งนั้นเลยเราตุน นี่ยังอยู่แน่นอน คุยเบลเลอเลย นู่นนะคุยใหม่ๆก็มี นี่คุยใหม่ครับเนี่ยคุยใหม่ครับนู้นคุยเก่าคุยเริ่มต้น นี่นี่เจออีกคุยหนึ่งละนี่เต็มเลย เต็มเลยครับ จริงๆเมื่อก่อนนะอยู่ในไร่ผมมีครับผมไม่น่าไปทำร้ายมันเลย มันอร่อย <laughs> เมื่อก่อนผม อยู่ในไร่ปุ๊บพอฝนตกปุ๊บเนี่ยผมก็ ขุดร่องให้น้ำมันไหลเข้าในรูมันน้ำท่วมมัน ตายเสร็จผม สองตัวสามตัว ตรงนั้นก็ดักเอาอะไรเงี้ยก็ได้ครับ มาถึงตอนนี้ถ้าเราเลี้ยงไว้ในไร่มันคงจะสวยดีนะไม่คุยคุยอยู่ในไร่อะ ไม่เป็นไรครับ ต้องกินครับมันต้องกิน ทำไมไม่ซื้อหมูซื้อไก่กินล่ะเอา ไม่รู้สิ ก็ คนอยู่ในป่าก็กินของป่า คนอยู่ในเมืองก็กิน เค เอฟ ซี ไปแล้วแต่ กลับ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 กันดีกว่าเดินไปเดินมาก็เจออะไรเยอะแยะมากมายครับ นี่ผมจะให้ดูครับชันโรงครับชันโรง ชันโรงเป็นรังลักษณะอย่างเงี้ยครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงมันร้องอยู่ในโพรงครับมันอยู่ในโพรงครับ มันก็มีน้ำหวานเหมือนผึ้งนี่แหละครับแต่มันไม่ต่อยคนนะ กลิ่นมันจะฉุนกว่าน้ำผึ้ง ฟังเสียงในโพรงเยอะมาก เขาก็มีการเลี้ยงกันนะชันโรงเลี้ยงเหมือนผึ้งนี่แหละ แล้วแต่ครับ อยากรู้การเลี้ยงไงก็ไปหาความรู้เอาโอ้ชนชน ตอนนี้เราเปลี่ยนเส้นทางหาผักหวานนะครับ คือคราวที่แล้วผมไปอ่ะมัน ไม่ได้ผักหวานได้แต่ผักกุ่ม ผักหวานมันโดนไฟไหม้หมด นี่ผมจะขึ้นไปตรงนี้ครับ ขึ้นไปได้สักพักแล้วครับ หาต้นผักหวานไม่เจอ หาทางเราเราเดินตามสันนู้นเราจะขึ้นสันไปนู้น เราเลาะไปหนังตรงแหล่งผักหวาน ตรงนี้ไม่น่าจะมี ไหนจักรจันทร์ โอ้เห็นสองตัว เห็นต้นผักหวานแล้วนะครับหนึ่งต้นเป้าหมายถุงเก็บ มีถุงปะ ได้ถุงมาปะ
ไม่ได้เอามาเลย
นี่อยู่นี่ แตกยอดไหมมียอดไหม มันจะมีนะ
รถไหนรถไหนมี
นั่นแหละต้นนั้นแหละใช่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ผักหวาน กินดูมันจะหวานหวานนี่เฮ้ยเก็บได้
เก็บได้
ไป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 ได้แล้วได้แล้วไป
เก็บยังไงอ่ะ
มีรอยปะมีรอยเก็บปะ
ไม่
อ่ะได้เลยเฮ้ยเม็ดไอ้ดอกก็เก็บได้นะ
เอาเก็บเก็บเลยจะให้
ก่อนมาแรก ดอกผักหวานเขากินได้ปะไม่รู้กินปะวะ
กินได้มั้ง
เม็ดเขาเอ้ยลูกเขายังกินเลย จริงๆแล้วเอาวะมันก็ต้องโอ้โหหล่น นี่รอยมีคนเก็บแต่มันเพิ่งแตกหน่อยเดียวนะครับ นี่เอาได้นะอย่างเงี้ยเอาได้ เอาไปก่อน นี่ครับ สวยไหมครับ
โอ้แต่มันยาก ยากยาก
นี่ครับ
ว่า เอาไปเทียบปลูกได้ไหมโคตร
ควบหรอกเอาต้นไปเลย
หมดนะ
เออลาก
เฮ้ยแต่เราหากิน
นี่ต้นแน่นหน้านี้ก็ขึ้นเลย นี่เก็บแบบนี้ กินไปเลย เม็ดอ่อนๆเก็บให้หมดเสียดายครับของมัน แพงครับโลร้อยยี่สิบ ไปขยับเรา
ได้ครับ
ต้นหนึ่งแล้ว ลงมา ต้นนี้มีเม็ดครับ
ได้นะบางคนเขาก็กินกันนะ
เดี๋ยวขึ้นเลยต้นนี้เฮ้ยเรามีคนขึ้น จะไม้ที่ตายนี่แหละ เราขึ้นไปหาเขาดิ
ไม่หักหรอก โอ้โหดีลำบาก
เม็ดมันออกก่อนป่ะวะ
ไม่ไม่
ส่วนมากจะได้แต่เม็ดมันนะ
ยัดก็มียัดยอดยอดยัดอยู่บนนู้นนะ
ยอดมันยังไม่ได้ หักไปงี้เลยนะครับ
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาไปเลือกเดี๋ยวเขาไปแกะเอา เรารีบ ผมเที่ยวด้วย ไม้ผุป่ะมันรู้ตั้งแต่ปีกาย
ไฟไม่ไหม้ด้วยนะตรงเนี้ย
อืม
เออมันรอดไฟไปได้ไงวะ
ปล่อยมันเถอะ ปล่อยไว้ธรรมชาติ ยอดไม่เยอะ ลูกเยอะ เก็บไม่หมดหรอก ไปดูต้นไม้อีกไม่ใช่อะไรหรอก เพื่อเราแบกกลับไปไหว
เดี๋ยว มีแบกกลับไม่ไหว
<laughs> คือเป็นไม้แดงๆก็มี แต่ป้าเขาห้ามพูดเลย นี่ครับลักษณะการทำมาหากินของคนก็คือ เขาต้องตัดต้นนะครับตัดให้มันเตี้ยลง นี่ไม่ใช่ไม้พาดเออใช่ไม้พาดด้วย
ไหวฮะ
พาดขึ้นนะครับนี่เป็นไม้พาดขึ้นไปเก็บ ผมก็ต้องใช้ของเขานี่แหละ
เราตัดไปให้เรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตครับ เติมพลังนิด เอาแบบ สวยๆเลยนุ่ม อันนี้สั้นๆก็เอาไว้สองวัน ขึ้นมาได้ <laughs> สองวันขึ้นมาเกลี้ยงเลยพวกโคนเนี่ย
คนที่ว่าจะต้องสามวันแล้วใช่หรือไม่ใช่
จากนั้นพุ่มมันจะ เป็นเอกลักษณ์อย่างว่าแหละ
แล้วทำไมได้ สองวันตายแล้วคาดเนี่ยแล้วก็ทั้งหมด
สองต้นนะครับ สองต้นคู่กัน อยู่ตรงเนี้ย เก็บเพลินเลยดิ เอาเข้าเอาเข้า เรายืนดูอย่างเดียว โอ้เหมาะจัดเลยต้นนี้เป็นต้นที่เหมาะมาก โอ้เขาเตรียมไว้เนี่ยเขาหักอย่างนี้ เนี่ยรอยไม้ที่ ยังอุ่นๆอยู่เลยครับ นี่ครับ เนี่ยยอดหนุน
รถ ใช่มันออกไป ขอบคุณคนที่ตัดไม้ให้เลย
<laughs> สวยๆเลยนะเนี่ย อีกสองวันก็ เยอะมากเลยครับดู ใครจะมาเอานั่งดูคลิปแล้วขึ้นมาเอาได้เลยนะครับ เดินจากหน้าอุทยานตรงขึ้นมาเลย เข้าลูกหน้าอุทยานอะตรงขึ้นมาเลยโอ้นุ่มมือตรงที่มือจับเนี่ยโอ้โหเป็นสิบยอดเลยนะมือฝั่งซ้ายนะ เนาะโอ้โห
เออ
โอ้โหเกือบกำเละเลย เป็นสิบอะ
ตายเต็มต้นเลย
ไม่ละ
อืมเยอะ
นี่ครับยาวๆดิ ต้องล้อมใจอีกสักหน่อยกำลังดีนี่ก็สั้นไป แต่ก็ เอาบ้างครับ เพราะว่า มันก็ผัดได้แล้ว เลือกยอดยาวๆนะครับ อันนี้เอาหมด ยอดอวบที่ห้าเลยโคตรอวบอะต้นนี้อวบ
ต้นดี ต้นเนี้ย
อันนี้อวบมาก ถ้ารออีกสองวันอะอยู่ แต่สองวันมันเรา ไม่น่าจะได้ มาได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ต้องหาแนวร่วมกัน
เออห้าคน เล่นมา สองวันรับรอง ทำเป็นอาชีพได้วันเถอะ โลละร้อยยี่สิบ ทำเป็นอาชีพได้เลย ได้เฉพาะหนังนะครับ ไฟมันยัง อยู่บนนู้น ลงมา
วนๆมาช่วย น้องมันได้ นี่น้องจี เอาหน้ากล้องได้
ใบยังไม่ออกครับออกแต่ก้านก้านมันจะอร่อยกว่าใบนะครับเพราะว่าก้านมันจะกรอบ ก็อ้างไปนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีแต่ก้าน ต้นนี้อวบอวบสุด ยอดอวบ ยอดจะใหญ่มากเลย ล้วนๆ ไข่มดแดงอยู่ไหนไข่มดแดง
ต้องไปตามล่าไข่มดแดงเหรอ
เออต้องหาไข่มดแดงแล้วลำบากเราอีกแล้วครับ เด็ดล้วนเลยเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ยังไม่เห็นนะ โอ้ล้วนเลย ยอดใหญ่เลยนะ
ยอดใหญ่เลยเนื้อกรอบๆ
นี่อ๋อ ตัวนี้ ตัดก่อน ไปเก็บผักกุ่มน้ำครับตรงนั้น ข้างบ้าน นี่ครับ นี่ครับอ่อนๆ นี่อ่อนๆแต่ผมเก็บแข็งมากเลยหัก โคนมาก แต่ว่าไงยอดนู้นนะ คน กินนะครับคนกินนะครับอย่าเข้าใจผิด นี่ครับอ่อนๆครับ นี่แหละอ่อนๆนะ คุยว่าอ่อนๆลงมาไม่อ่อนเลยแกงัก เอาไว้ก่อน ไป นี่กาแฟครับไม่ใช่ผักหวานเอ้ยไม่ใช่ผักกุ่ม นี่ครับต้นใหญ่ พร้อมดอกจะให้ดูดอกนะ จริงๆดอกมันพุ่มใหญ่กว่านี้ครับ จริงดอกมันพุ่มเบลอเลย แต่นี้มันแรง เด็ดแต่ยอดพอ โน้มมันลงมา นี่ครับอ่อนๆ โอ้อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ครับกองใหญ่ๆกันเลยทีเดียว ไป ถือกล้องด้วย หอบด้วยเดี๋ยวหอบไป มัดนะ ใบตองห่อไว้ น่าจะเหมาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกหอบเลย ไป ชมต้นไปด้วยเดินไปด้วย ขึ้นทางไหนดีวะขึ้นทางล่างบ้านนู้น ขึ้นทางบ้านต้องเปิดประตูอีก นี่เป็นต้นมะม่วง แต่ปลูกกล้วยไว้ก่อน กล้วยก็มีครับเดี๋ยวตัดกล้วยอีกสองเครือ เครือใหญ่ๆนู้นครับ เครือใหญ่มากเลย นี่เครือนี้ยังไม่แก่ นี่ เครือนี้ นี่ครับทุเรียน มะม่วงทุเรียน ผมเกษียณเมื่อไหร่ก็ ต้องมาดูแลสวนได้กินแน่นอน ผมเตรียมการไว้แล้ว อาจจะเกษียณก่อนหกสิบพอหยุดก่อน เบื่องาน จริงก็ไม่เบื่อนะครับ พอทำได้ สาวบอกจะเก็บไปทำเยอะแยะ กินก็ไม่เป็น เราเบื่อเรากินแต่เนื้อนะครับ โอ้โหเยียบ ไปใส่กล่องครับเอาใส่กล่อง ไม่ได้เลือกเลยให้เขาไปเลือกเอาเอง จริงๆต้องตัดให้แต่งให้สวยนะครับ อันนี้มีแต่กิ่งแต่ก้านนะครับ นี่ขึ้นรถครับขึ้นรถ